ดีจ้า สวัสดีจ้า ต้มไข่6ฟองเลยนะคะเนาะกินวันละ2ฟองนะคะ วันนี้วันอะไร วันนี้วันพุธนะคะ พุธ2พฤหัส2นะคะ แล้วเอาไว้ให้ลุง2ฟองนะคะเนาะกินเสร็จไข่นี้เราก็ตอนแรกเราซื้อมาแผงใหญ่นะคะ แต่ช่วงนี้ช่วงเคลียร์ตู้เย็นเราก็ซื้อมาแผงเล็กหมดแล้วจ้า ไป เอาเปลือกไข่ไปเอ้ยเอากล่องไข่ไปทิ้งกันข้างนอกบ้านนะคะ อุ้ย ป้าโมนาก็อุ่นกับข้าวด้วยในตัวนะคะ อันนี้ก็เป็น ข้าวกับลาบหมูนะคะ ลาบหมูวันอาทิตย์เคลียร์ตู้เย็นจ้า ว้าย มาแล้วจ้า โอ้ยคิดว่าจะมาไม่ทันแล้ว พัสดุมาแล้วจ้าทุกคน ถังขยะก็เต็มแล้วนะคะ อันนี้เป็นถังขยะพลาสติกเนาะ อันนี้ก็เป็นถังขยะ กล่องกระดาษนะคะเนาะ ถังขยะก็อันนี้ก็จะเป็นถังขยะอาหารเศษอาหารต่างเศษต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเศษอาหารนะคะ เศษอาหารที่นี่จะใส่ถุงสีเขียวนะคะ แล้วก็ขยะต่างๆเนาะ อุ้ยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าอุ้ยป้าโมนาคิดว่าแต่จะมาไม่ทันเสร็จแล้วนะคะ เป็นเสื้อผ้านะคะ เป็นเสื้อผ้า สั่งเสื้อผ้าไม่บรรยะบรรย มาแล้ววิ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 วไปดูกันดีกว่าทุกคนว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ อุ้ยดีใจดีใจดีใจ
มาดูกันเลยนะคะ รอบที่แล้วครั้งที่หนึ่งในชีวิตของป้าโมนาที่สั่งของออนไลน์นะคะ ก็9วันเต็มๆนะคะที่มาเนาะวันนี้ป้าโมนาก็กะว่าเขาจะมาประมาณวันเสาร์นะคะ วันนี้เพิ่งวันพุธ เสาร์ ศุกร์ ป้าโมนากะว่าเขาจะมาเช้าวันเสาร์เลยแหละ ศุกร์พฤหัสรอบนี้มา7วันนะคะ7วันเนาะ ดูซิว่า จะเป็นจังไดจะเป็นจังได นะคะ มาแกะกันเลยจ้ะทุกคน อย่างเหนียวถุงน่ะ คือเสื้อผ้า summer นะคะ เขาแพ็คมาอย่างนี้เลยนะ เขาแพ็คมาอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ชิ้นที่หนึ่งจ้า ชิ้นที่สองจ้า ชิ้นที่สามจ้า เดี๋ยวป้าโมนาจะให้ดูว่าเป็นอะไรนะคะ ชิ้นที่สี่จ้ะ ชิ้นที่ห้า มีซองเล็กซองน้อยเนาะ ชิ้นที่ห้า ชิ้นที่หกจ้า ชิ้นที่7จ้าอันนี้เป็นกางเกงยีนแน่นอนกางเกงยีนป้าโมนาซื้อที่เนี่ย ซื้อมาครั้งก่อนตัวละกางเกงยีนนะเพราะว่าป้าโมนากางเกงยีนซื้อตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะคะพอเราคนตัวใหญ่ใส่ไปใส่มาตรงขาหว่างขามันสีไปสีมามันขาดพี่น้องแล้วกางเกงยีนของป้าโมนาน่ะมันสามารถเย็บได้ไหมมันสามารถเย็บได้แต่กางเกงยีนของป้าโมนามันเป็นกางเกงยีนผ้ายืดผสมผ้ายืดพอเราเย็บปั๊บตรงที่เราเย็บมันก็จะต้องแน่นใช่ไหมคะตรงที่เราเย็บมันจะต้องแน่นแต่พอเวลาเราเดินไปเดินไปเดินไปถ้าเราแบบเขาเรียกอะไร adventure แบบว่า เขาเรียกเดินเร็วหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็ขาดอีกนะคะป้าโมนาก็เลยต้องซื้อใหม่กี่ชิ้นแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 ชิ้น9 ชิ้นนะคะ10 ชิ้น10 ชิ้นจ้าแล้วก็มีบิลคูปองมาให้เรานะคะอันนี้เนาะคือ10 ชิ้นนะคะ10 ชิ้นนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวป้าโมนาไปดูไข่ก่อนป้าโมนาต้มไข่ไว้สักครู่นะคะเดี๋ยวป้าโมนามา มาต่อเลยจ้ามาต่อเลยจ้า10 ชิ้นมีอะไรบ้าง เขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะรูดหมดนะคะเขาก็มีรูดให้เหลือลมให้เหลืออากาศออกนะคะอันนี้เป็นชิ้นแรกนะคะ ผ้ามันจะเป็นผ้าแบบผ้ามันเนาะถ้าเป็นบ้านเราจะเรียกเป็นผ้ามันผ้าลื่นนะคะ โอ้ย นะคะอันนี้ก็เป็นเสื้อธรรมดาจ้าใส่ธรรมดาอันนี้มันจะเหมาะกับบ้านเรานะคะถ้าบ้านเรามันจะอากาศร้อนใช่ไหมอันนี้ผ้านี้มันจะเป็นผ้ามันจะเย็นนะคะ ผ้าเย็น ได้อยู่ได้อยู่ นะคะนี่ชิ้นที่หนึ่งเดี๋ยวจะลองทีหลังนะคะวันนี้ให้ดูก่อนว่ามีอะไรเนาะชิ้นที่หนึ่งผ่านจ้า ชิ้นที่สอง summer ต้องใส่เสื้อลายดอกนะคะ <laughs> summer ต้องใส่เสื้อลายดอกอันนี้ก็เป็นดอกนะคะ สองนะคะ ชิ้นที่สาม โอ้ยมีกระดุมมาให้ด้วยนะคะชิ้นที่สาม อันนี้ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สามอันนี้อะไรเอ่ย อ๋อเป็นกางเกง เป็นกางเกงนะคะกางเกงใส่สบายแต่โอ้ นะคะเดี๋ยวป้าโมนาจะลองทีดูอย่างนี้เหมือนมันใหญ่นะคะดูอย่างนี้เหมือนมันใหญ่ ของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเวลาไซส์เวลาสั่งก็ต้องเสี่ยงดวงกันหน่อยแต่โมนาก็วัดสะโพกนะคะวัดสะโพกโมนานี่ก็ประมาณ116 ขึ้น116บวกๆเซนติเมตรนะคะ เนาะ ชิ้นที่4จ้า ชิ้นที่4เป็นอะไรเป็นอะไรชิ้นที่4เป็นเสื้อนะคะ เนาะชิ้นที่4เป็นเสื้อจ้า เสื้อถึงหัวเข่าเนาะใส่สบายนะคะ สบายหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ ชิ้นที่5จ้ะ ก็เป็นเสื้ออีกส่วนมากผ้าจะเป็นผ้าแบบอย่างที่บอกนะคะเป็นผ้าเย็นนะคะเป็นผ้าใส่คือใส่แล้วเย็นอันนี้ก็จะเป็นทรงยาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงยาว ใส่สบายหัวเข่านะคะ หนึ่งพอใส่เสื้อทรงยาวนะที่เวลาโมนาไปบ้านเราใส่เสื้อทรงยาวเวลาเราซื้อกางเกงที่เป็นเหมือนกางเกงสปอร์ตน่ะกางเกงสปอร์ตเป็นกางเกงขาสั้นเพราะว่ามันร้อนพี่น้องกลับบ้านเราอะมันร้อนนะคะ โมนาก็เลยต้องซื้อทรงยาวมาใส่นะคะ อ๋ออันนี้เป็น เสื้อที่ใส่เวลาเราเดินชายหาดนะคะ เนาะ ชายหาดว่ายาวแล้วก็ยังสั้นอยู่นะคะ นี่ว่าไซส์เล็กแล้วนะยังใหญ่นะคะแต่ก็โมนาใส่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นกางเกงยีนไหม นะคะ เป็นกางเกงนะคะ เป็นกางเกงผ้าใส่สบายๆนะคะ นี่ เป็นกางเกงนะคะ โอ้ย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 อันนี้ก็อีกตัวนะคะเป็นอะไรกางเกงนะคะกางเกงยีนเกงยีน โอ้ใหญ่ชัวโอ้ใหญ่เหลือเฟือ อันนี้ใหญ่รู้เลยนี่วัดตรงเนี้ยใหญ่นะคะวัดตรงเนี้ยทับกันเลยนะคะโมนาจะวัดกางเกงยีนโมนาจะวัดที่คอเนี่ยมันเป็นผ้ายืดนะคะโอ้ใหญ่อันนี้ใหญ่เวอร์เลยนะคะ อันนี้รู้เลยว่าใหญ่ เนี่ย อันนี้รู้เลยว่าใหญ่โมนาเอาที่สะโพกแต่คราวนี้มันเป็นผ้ายืดอีกอะนะคะมันเป็นผ้ายืดอีกมันก็เลยใหญ่กันไปใหญ่โตเลยนะคะ ใหญ่ไปประมาณ เนี่ย เหลือประมาณนี้นะคะ เนี่ยเหลือเอวประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวโมนาจะใส่ให้ดูแล้วที่เหลือนะก็น่าจะเป็นกางเกงขาสั้นชั้นในอะไรพวกนี้นะคะเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องถึงขนาดว่าให้ดูหรอกเนาะแค่โมนาเช็คๆหน่อยนึงนะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนกางเกงสเตย์นะคะ3ตัวใส่สบายๆนะคะ นะคะ มันจะเป็นแพ็ค3ตัว อันนี้ก็จะเป็นผ้า กางเกงที่ว่าเขาเรียกกางเกงปิดทรงนะคะ ปิดทรงไม่อยู่นะคะมันก็เป็นผ้ายืดนะคะเนาะ นี่ โอ้โหอย่างไงมันก็ยืดดูสินะคะยืดนะคะ ยืด โอเคค่ะวันนี้ป้าโมนาก็ให้ดูเสื้อผ้านะคะ 10 ชิ้นนะคะ10 ซอง10 ซองแต่ได้ทั้งหมด12 ชิ้นนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ มา ตื่นเต้นแทบทุกทีอ่ะ9 วันรอบนี้มา7 วันนะคะวันนี้ก็โมนาก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนานะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นพลังและกำลังใจ ชีวิตคนไทยในต่างแดนนะคะ เขาเรียกว่าอะไรทำมาหากินอยู่กินแบบสบายๆเหมือนบ้านเรานั่นแหละอยู่กินเหมือนบ้านเรานะคะโมนาไม่มีอะไรแตกต่างจากทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย พิวไปทำงาน เลยนะคะเห็นไหมคะเนี่ย เอวเหลือนะคะเหลือเยอะเลยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเราสามารถเย็บได้เนาะก็คงจะเอาไปเย็บที่บ้านเรานะคะนี่นะคะเอวกางเกงเหลือนะคะ ทรงเกงก็จะประมาณนี้เลยค่ะขาสี่ส่วนนะคะโมนาเป็นคนตัวใหญ่นะคะ เนี่ย เอวกางเกงเหลือเลยนะคะ เหลือ ตัวที่สองนะคะตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกางเกงทรงนี้นะคะเห็นไหมคะกางเกงทรงนี้เนาะแต่มันเป็นผ้ายืดมันเป็นผ้าที่ว่ามันไม่ใช่ผ้ากางเกงยีนนะคะ เนี่ยมันมีเชือกตรงเนี้ยมันเราสามารถรูดได้ไหมอะ มันเป็นเชือกหลอกอีกอะ มันเป็นเชือกหลอกนะคะมันไม่ได้รูดได้นะคะ อันนี้ก็ต้องเย็บเข้าอีกเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ต้องเย็บเข้า เอวเหลือเหมือนกันนะคะ เพราะว่าผ้ายืดแล้วโมนาก็คิดว่ามันจะเป็นแบบ ที่เราสามารถรูดได้นะคะหลอกค่ะ เอวกางเกงหลอกหรือว่าเราจะต้อง ใส่สายเอาสายเราต้องกรีดนะคะกรีดผ้าอันนี้เนาะแล้วก็ร้อยสายเอาเองนะคะกรีดผ้าตรงนี้แล้วก็ร้อยสายเอาเอง เนาะ นี่กรีดเชือกอันเห็นไหมคะ เชือกอันเนี้ยเดี๋ยวเราร้อยสายเอาเองนะคะ นี่คือชุดที่เอาไว้ใส่สำหรับเวลาเราไปเดินชายหาดนะคะเนาะอันนี้เป็นกางเกงที่ป้าโมนาซื้อมาเมื่อตะกี้นะคะกางเกงสเตย์แต่ ถามว่ารัดมากไหม ไม่รัดมากนะคะก็คือใส่แบบสบายๆแค่เก็บทรงนะคะเพราะว่าราคามันไม่ได้ว่าแพงนะคะเนาะราคากางเกงสเตย์ตัวนี้ไม่ได้แพงแต่ ป้าโมนามีความรู้สึกว่าคือเขาไม่ได้ม้วนขึ้นนะคะกางเกงสเตย์นะอันนี้เป็นกางเกงสเตย์นะคะนี่ใส่ยาวอย่างนี้เลยนะคะเป็นกางเกงทรงยาวอันนี้เหมาะสำหรับเป็นเสื้อที่สำหรับเอาไว้เดินชายหาดนะคะที่เอาไปเดินชายหาดเนาะไม่ใช่ว่าใส่ทั่วไปหรือว่าคนอื่นจะใส่ทั่วไปก็ใส่ได้นะคะใส่ได้นะคะ สีน้ำเงินจ้าสีน้ำเงินอันนี้ก็โอเคนะคะ เป็น ชุดนี้ที่ เซตนี้ที่ป้าโมนาสั่งมาคือจะเอาไปเมืองไทยนะคะเพราะว่ามันเป็นผ้าแบบบ้านเราจะเรียกผ้าร่มเหรอที่มันเป็นผ้าลื่นๆนะคะผ้ามันไม่หนาน่ะ มันใส่เหมาะสำหรับโมนาว่ามันเหมาะสำหรับอากาศบ้านเรานะคะแต่ถ้าอยู่ต่างประเทศใส่ได้เฉพาะหน้าร้อนเพราะว่าถ้าเป็น หน้าหนาวเลยผ้ามันเย็นอยู่แล้วนะคะเป็นผ้ามันเย็นนะคะ ผ้าโพลีเอสเตอร์ประมาณนั้นน่าจะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ที่มัน เนาะโมนาว่าเป็นใช่ไหมอะโมนาว่าน่าจะใช่นะน่าจะใช่มันไม่ใช่เป็นผ้าฝ้ายนะคะมันเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะสีน้ำเงินสวยอยู่นะคะสำหรับโมนา ดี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 ดิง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 ชุดนี้ก็ยังน้ำเงินอยู่นะคะแต่ชุดนี้มันมีกระเป๋านะคะแล้วมันยาวกว่าตัวเมื่อกี้นะคะแล้วมันมีเขาเรียกว่าอะไร มันมีความกว้างกว่าตัวเมื่อกี้สีน้ำเงินนะคะเนาะมันมีความกว้างกว่านะคะเนาะตัวนี้จะเป็นทรงตรงหน่อย ทรงตรงหน่อยนะคะโมนาว่าซื้อใหญ่แล้วแต่ก็ยังไม่ใหญ่ ก็เหมือนซื้อหวยนะ สั่งเสื้อผ้าออนไลน์อย่างนี้ก็เหมือนซื้อหวยนะคะ บางไซส์ว่าใส่ได้บางไซส์ว่าใส่ไม่ได้ชุดนี้ก็โอเคนะคะชุดนี้โอเคใส่ได้นะคะเนี่ยใส่ได้คอก็ไม่คับเกินไปนะคะคอไม่คับเกินไปใส่ได้ค่ะ นะคะ คอไม่คับเกินไปป้าโมนาใส่ได้จ้ะ นะคะอันนี้เป็น ของชีอินนะคะของชีอินที่นี่เขาเรียกชีอินเนาะ เสื้อตัวใหญ่มากเลยนะคะตัวนี้ก็ใส่สบายอยู่ค่ะใส่สบายนะคะใส่สบาย กางเกงตัวนี้ก็คือกางเกงที่ซื้อมาใหม่เหมือนกันนะคะนี่ก็ยังถ้าพอเราใส่สเตย์ตัวนี้เข้าไปข้างในนะคะก็ยังเอวเหลือหน่อยนึงนะคะเหลือแต่ถ้าเราใส่ เราต้องหาเข็มขัดรัดนะคะเนาะ อันนี้ก็คือกางเกงที่ซื้อมาใหม่นะคะตัวที่3นะคะเป็นกางเกงซื้อมาตัวที่3นะคะ นี่ เป็นกางเกงทรงนี้กางเกงทรงป้าจ้าไม่ใช่กางเกงทรงวัยรุ่นนะคะเป็นกางเกงทรงป้านะคะ เนาะ แต่เสื้อตัวนี้คือเสื้อที่ซื้อมานะคะ ก็ทรงใหญ่เนี่ยป้าโมนาชอบใส่ใหญ่ๆแบบนี้มันใส่สบายนะคะสำหรับป้าโมนาเนาะเพราะว่าป้าโมนาเป็นคนตัวใหญ่นะคะเสื้อตัวนี้ใส่สบายนะคะแต่ตัวเมื่อกี้ ตัวสีน้ำเงินเมื่อกี้เป็นสีน้ำเงินครีมนะคะสีน้ำเงินครีมป้าโมนาจะรัดช่วงแขนเวลาถอดก็จะมีนิดนึงตึงๆนะคะ ทรงสบายแต่แขนตึง มันมีเขาเรียกว่าอะไร คือหนึ่งของที่เราไม่ได้จับของที่เราไม่ได้ลองเองอะแต่เราสั่งทางอินเทอร์เน็ตนะคะเนาะอันนี้ก็ถือว่าเสี่ยงดวงกันไปนะจ๊ะเนาะเนาะ นี่นะคะอันนี้ก็คือ สีก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ตัวอย่างนี้เลยนะคะแต่มันก็ใส่สบายไงนะคะถ้าใส่อย่างนี้คือใส่สบายนะคะ ตัวนี้ยิ่งแต่สบายเลยทุกคน เนี่ยเป็นผ้าเย็นนะคะผ้าเย็นเหมาะสำหรับบ้านเราเหมาะสำหรับบ้านเรามากๆไม่เหมาะต่างประเทศนะคะเหมาะสำหรับบ้านเราคือผ้ามันเย็นตัวเนื้อผ้ามันเย็นนะคะ ดอกจ้าดอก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  ใส่อย่างนี้มันปิดได้นะคะตัวข้างในเราก็เอาเข็มกัดเนาะเข็มกัดดึงมาหน่อยนะคะ เข็มกัดดึงไปหน่อยนะคะ เข็มกัดดึงนะคะใส่ได้นะคะ โอเคนะคะโอเคเลย นะคะ ลองให้ชมหมดทุกชิ้นแล้วนะคะเหลือกางเกงในที่ยังไม่ได้ลองนะคะแต่เมื่อกี้ก็ลองสเตย์แล้วตัวนี้ก็คือสเตย์ที่ซื้อมานะคะนี่ตัวนี้เป็นกางเกงสเตย์ที่ซื้อมานะคะ มันคุมได้แต่มัน ไม่ทำให้เราผอมลงนะคะเนาะในเบอร์ชัวที่เราดูอ่ะเหมือนเวลาเราใส่อ่ะมันจะปิดเราแน่นแต่ไม่นะคะสเตย์นี่มันใส่แล้วมันทำให้แค่รูปทรงเราตรงที่ย้วยไม่ย้วยมากๆอ่ะมันก็แค่แบบทำให้เราเหมือน คือ ไม่ปิ้นอ่ะ พุงเราไม่ปิ้นอ่ะพุงเราไม่ปิ้นแต่มันไม่ได้แน่นมากนะคะใส่สบายใส่สบายนะคะมันไม่ได้แน่นมากบางคนซื้อสเตย์มาแล้วมันแน่นเกินมันจะหายใจไม่ออกนะคะนี่มันไม่ได้แน่นมากนะคะใส่สบายสบายอยู่ค่ะ <laughs> พอใส่สเตย์แล้วกางเกงตัวนี้ก็หลุดเลยนะคะ เอ้ย มันกางเกงเป็นกางเกงผ้านะเป็นกางเกงผ้านะคะยังไงต้องใช้เข็มกัดเย็บอยู่แล้วนะคะทั้งนั้นไม่อยู่นะคะ รอบนี้ต้องพกเข็มกัดไปด้วยนะคะ คือมันใส่สบาย เราซื้อกางเกงมาเราไม่ได้ใส่โชว์เอวนะคะเพราะว่าป้าโมนาใส่ซื้อกางเกงมาเอาที่ใส่สบายแต่กางเกงยีนตัวเมื่อกี้มันสบายเกินนะคะมันเอาสามารถมือใส่ได้ทั้งมือนะคะใครเขียนอะไรมาอ๋อลูกเขียนมานะคะมันก็เลยเป็นอะไรที่ ต้องเย็บเข้านะคะถ้าเราไม่เย็บเข้าเราก็ต้องให้ญาติพี่น้องคนไหนที่ตัวใหญ่กว่าเรานะคะเนาะโอเคค่ะป้าโมนาก็ใส่ให้ดูครบทุกชุดแล้วนะคะ บ๊ายบาย